ส่วนใครที่มีพื้นที่ไม่ต้องมากคุณผู้ชม แต่ว่าอยากจะปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับ ก็มีตัวอย่างของการทำพืชแบบผสมผสานนะครับ ที่สงขลาเนี่ยเขาเลือกปลูกผักอายุสั้นหลายชนิดนะครับคุณผู้ชมในพื้นที่ครึ่งไร่เท่านั้นเอง สร้างรายได้อย่างงามด้วยครับ ใช้พื้นที่เพียงครึ่งไร่เท่านั้นนะครับ เลือกปลูกพืชผักอายุสั้นผสมผสานหลายอย่างหมุนเวียนกันไปตลอดทั้งปี เพื่อเอาไว้กินในครัวเรือนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ และที่เหลือเนี่ยก็ขายสร้างรายได้ทุกวันนะครับ ที่บ้านของนายวินัยกับนางพิมพ์ วิทูรณกรหรือว่าลุงนายกับป้าพิน เป็นสองสามีภรรยาบ้านชายควรหมู่ 4 ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองสงขลา พืชที่ปลูกไว้ช่วงนี้ครับมีมะระจีนพันธุ์พื้นเมืองบวบงูแล้วก็ผักกินใบต่างๆคะน้าผักเคลผักบุ้งแก้วนะครับเนื่องจากว่าทั้งหมดนี้คุณผู้ชมเป็นพืชอายุสั้นนะครับโตไวให้ผลผลิตก็เร็วด้วยใช้น้ำก็น้อยครับเหมาะกับการปลูกในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ สำหรับมะระจีนพื้นบ้านแล้วก็บวบงูนะครับเป็นพืชไม้เลื้อยจะปลูกแบบยกร่องแล้วก็ปักค้าง
กาดผักบุ้ง
หลังปลูกประมาณ
ควบกันไป
45 วันหรือว่าสักเดือนครึ่งนะครับก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วแล้วก็เก็บได้นานต่อเนื่องประมาณ
จนกว่าจะ พักข้างหลัง
2 เดือนด้วย ส่วนผักใบครับอย่างพวกผักบุ้งแก้วผักเคลคะน้าปลูกในพื้นที่ว่างที่เหลืออีกส่วนหนึ่งรวมทั้งปลูกบนร่องระหว่างแถวของบวบแล้วก็มะระได้อีกนะครับเป็นการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุด ลุงนายเล่าว่าเรื่องสำคัญอีกอย่างเลยก็คือจะไม่ใช้สารเคมีอันตรายนะครับเลือกใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพที่ผลิตขึ้นเองเป็นหลักด้วยและเสริมด้วยปุ๋ยเคมีเล็กน้อยครับและไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเลยครับถ้าหากเจอพวกหนอนแมลงต่างๆเนี่ยก็ใช้น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ดูแลผลผลิตบางชนิดด้วยการห่อผลป้องกันแมลงมากัดกินครับ
บางที่เห็นกับปลูกคือ ปลูกพืช สองระดับเขาเรียกปลูกพืชสองระดับ คือปลูกมะลา แต่ข้างมะลาจะปลูกผัก กาดผักบุ้งควบกันไป จนกว่าจะ ไอ้ผักข้างล่างนั้นจะได้ท้อนก่อน ได้กินก่อนแล้ว ข้างบนถึงจะได้กิน เพราะว่าจะทำอยู่ ปานนั้นตลอดนี่ก็ลงลืมลงไหมนั่นปักลงแล้วล่ะ ลงในป่าของมะละที่ไม่คลุ่มมันนะถ้าที่คลุ่มนี่ปลูกไม่ได้ที่ไม่คลุ่มมันคือลงพักไหม อยู่ตลอด ปลูกแล้ว เนี่ยคนขายคือไปขายเองนะครับ
ส่วนการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเก็บบวบงูได้ทุกวันนะครับช่วงเย็นเนี่ยผลผลิตวันหนึ่งสักประมาณ10กิโลกรัมส่วนมะระจีนพื้นบ้านก็เก็บผลผลิตวันเว้นวันในช่วงเช้าหรือว่าถ้าวันไหนผลมันออกเยอะก็จะเก็บผลผลิตขายทุกวันเลยครับอย่างวันนี้ก็เก็บมะระจีนพื้นบ้านได้ประมาณ30กิโลกรัมหลังจากเก็บเกี่ยวก็คัดแยกนะครับอันไหนสวยไม่สวยแยกออกไปให้เรียบร้อยครับแล้วก็เตรียมเอาของที่ดีที่สวยเนี่ยไปขายให้กับลูกค้าภรรยาเอาไปขายเองที่ตลาดนัดชุมชนนะครับอย่างบวบงูเนี่ยกิโลกรัมละ30 บาทเท่านั้นเองมะระจีนพื้นบ้านก็กิโลกรัมละ50 บาทแล้วก็ผักต่างๆขายเป็นกำคุณผู้ชมกำละ10 บาท15 บาทคละกันไป ผลผลิตที่เก็บได้แต่ละครั้งคุณผู้ชมแทบจะไม่พอขายเหมือนกันนะครับคุณลุงก็แนะนำว่าถ้าใครมีพื้นที่ไม่มากแบบนี้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็สามารถปลูกพืชหมุนเวียนได้หลากหลายทีเดียวเผื่อใครอยากอุดหนุนกันนะครับ 0878368584 ครับ